ตอนนี้เปิดหมด เราจะปิดหัว2ไม่ต้องการใช้หัว1ไม่ใช้ หรือหัว2ไม่ใช้อะไรเงี้ย ปิดเปิดได้ นะครับ Low consumption ก็ลดวัตต์ลงไปอีก
อืม
นะครับ อันนี้ก็ปิดเปิดได้ โหมดเวลาไปติดตั้งที่งานหน้างานจริงๆ สมมติออกไทเฟกจะโชว์เครื่องนี้ นอกจากปิดหัวกรุ๊ปแล้วจะให้ลด power เพราะว่าวัตต์ของตัว steam boiler ตัวนี้ค่อนข้างเยอะ เราอาจจะลดลายลงไป1ลายก็ low consumption แล้ว ปิดเปิดได้ power management เข้าไปอีก เปิด power management คืออะไร ที่เราทำมาทั้งหมดเราจะลดเป็น low power แล้วใช่ไหม ปิดเปิดหัวกรุ๊ปแล้ว แต่คราวนี้เวลาทำงานทำความร้อนอ่ะมันทำทั้งหมด พอเปิด power management อีก มันจะทำงานต้มทีละกรุ๊ปสลับไป จะไม่ต้มพร้อมกัน3กรุ๊ป power management ถ้ามาเปิดนะครับที่งาน จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอแล้วสมมติ เราไม่ต้องไปเปิดอะไร เปิด power management เวลาไปออกงานก็ได้ มาถึงอันนี้ก็คือหน้าจอนะครับ ปรับตั้งได้คือเอาเซลเซียสฟาเรนไฮต์ ใช่ไหม ความสว่างหน้าจอ 7เอาสว่างขึ้นหรือลดลง อะไรอย่างนี้ คีย์ปุ่มกดสว่างแค่ไหน เลือกก่อนเลือกไปที่นี่แล้วกดแล้วก็เลือก
อืม
คีย์เอาสว่างมากหรือน้อย 6 Time out เหมือนกัน หน้าจอถ้าไม่มีการทำงานเลยก็ให้มัน stand by ไป มันก็จะ sleep ไป ปรับตั้งไหม สมมติกี่นาทีเลือกได้ เดี๋ยวเราทำต่ำๆเลย1นาทีพอ เดี๋ยวจะได้ดูว่ามันดับไหม นะครับ Pour temperature ก็คืออุณหภูมิที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอ 94 94 93 อะไรเงี้ย ให้ขึ้นไหม ลองดูก็ได้ ถ้าผมปิดไป แล้วเดี๋ยวค่อยมาตั้งเป็นเปิด มันไม่ขึ้น Pour time ก็คือ shot timer จะขึ้นไหม เปิดอยู่เป็น time ก็เหมือนกัน ปิดค้างประมาณ 5 วิ แล้วก็ดับ เดี๋ยวจะลองปิดดู นะ ปิดก็จะไม่ขึ้น หรือจะเปิด แล้วเป็นโหมดค้างต่อเนื่อง ช็อตที่แล้วชงกี่วิมันจะค้างจนกว่าจะชงช็อตต่อไป อย่างนี้ก็ได้ นะครับ หรือ ลองปิดไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยให้ลองเข้ามาเล่น ย้อนกลับมาถึงนี่แล้วมาที่ temperature set point ก็ดูมันจะมีแยก group boiler steam boiler boiler นี้คือ coffee boiler นะครับ steam boiler แล้วก็ cup warmer เริ่มที่ group ก่อน ตอนนี้คือ setup ปัจจุบัน setup ด้านบนนะครับ อุณหภูมิจริงด้านล่าง 91 91 91 ไปกรุ๊ปตั้งกรุ๊ป1ก่อน เพิ่ม อันนี้เป็น 92กรุ๊ป2 93กรุ๊ป3 94เดี๋ยวดิ step คือ 0.2 องศานะครับ ตามประสิทธิภาพเครื่อง บวกลบ 0.2 แล้วเดี๋ยวตัวนี้มันก็จะค่อยๆขึ้น เนี่ยเริ่มขึ้นแล้ว Boiler set point Coffee Boiler นะครับ เมื่อกี้เราตั้งอะไร 92 93 94 ก็คือควรจะตั้งเท่ากัน
92 93 94
สัตว์โปรไฟล์ไปก่อน ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ อุณหภูมิจริงนะตอนนี้ เดี๋ยวมันก็จะต้มขึ้นมา Steam Boiler ปัจจุบันไอ้ Setup แล้วก็ Steam Pressure ปัจจุบัน
พูดดูเหมือน
ลองเพิ่มขึ้นหน่อยสิ Steam เบาไปหน่อย 25 ครับ Warmer นะครับ ตั้งไว้กี่องศา
55
จะปรับ อยากได้แก้วร้อนๆ หรือไม่ต้อง หรือจะ คือต้องกดตัวนี้ให้ไฟติดถึงจะเปิดครับ warmer นะ ตั้งไว้ 60 องศาแล้วกัน Temperature set point เสร็จ โปรแกรม roast ปึ๊บ โปรแกรม roast ครับ เลื่อนเข้าไป เอาออกไปให้ดูก่อน ตอนเราเข้ามาโหมดโปรแกรม roast จะมี
นั่น
การเข้าไปโปรแกรม roast roast transfer ก็คือย้ายนะครับ Standard ปุ๊บ กดปุ๊บ reset กลับเข้า factory setting เหมือนเดิม weight compensation ก็คือ นอกจากเราไปปรับตาชั่งที่โหมดตาชั่งที่ technical mode เรามาปรับตรงนี้ก็ได้สำหรับ user ปกติครับ
เหมือนกัน
โปรแกรม roast select single ตัวนี้กี่กรัม 35 เพิ่มไหมหรือลด นะครับ โดส2 50ผมว่าเยอะไปสำหรับ double double ผมเล่น45พอนะครับ สีขาวคือเลือกนะตอนแรกมันจะอยู่ที่อันนี้เลือก Dose transfer
ย้าย
source คือต้นที่เราเมื่อกี้เราปรับหัวนี้ไปใช่ไหม กรุ๊ปหนึ่ง ย้ายไป กรุ๊ปไหน
กรุ๊ปสอง
ย้ายไปกรุ๊ป3ก่อนก็ได้ ปึ๊บ
สาม
แล้วเรามาดู โปรแกรมโดส45
กรุ๊ป
โปรแกรมโดส50เพราะเราไม่ได้ย้ายมาหัวนี้ถูกไหม
คือเราย้ายมาตรงนี้
กด45นะย้ายไปหัว3ฉะนั้นเรามาย้าย
ไปหัวสองด้วย
ใช่ คราวนี้หัว1กับหัว3เป็นโดสเดียวกันแล้วเราจะย้ายจากหัว3ก็ได้
อ๋อ
ย้ายมาหัว2โอเค คราวนี้หัว2ปุ่มกลางก็ต้องเป็น45นะครับ ลองดูนะ dose transfer ไปแล้วถูกไหม Standard dose ผมกด มันจะ reset ค่า เนี่ยจะเอา Standard dose ไปไว้ที่หัวไหน ตัวตอนนี้เท่ากันหมด35 45 35 45 35 45ผมไม่เอาหัว1 reset ใหม่ Standard dose ละ
Standard เท่าไหร่
ปึ๊บ
แล้วก็กลับมาดูดิขนาดเท่าไหร่ ก็กลับมาดูได้
มีค่าก็คือ40แล้ว
40
ไม่ใช่35ที่ตั้งแล้วถูกไหม อันนี้คือค่า default 40 50ที่ตั้งมาจากโรงงาน
อืม
นะครับ เราปรับใหม่ก็ ปรับได้2ทางก็คือไป copy กลับมาใหม่ ตัว transfer เอา 2มา
หัว
copy ลง 1ก็แค่นี้เองก็กลับมาค่าเดิม
สอง
ปุ๊บ weight compensation ก็คือ จะมาปรับได้
ครับ
นี่แต่ละโดส ว่า compensate เท่าไหร่
ไม่ได้ นี่ปรับด้วยมือ
ปรับละเอียด
ปรับแบบ mechanic
กรุ๊ป 1นะครับโดส1โดส2จะ
ครับ
compensate เท่าไหร่ อ๋อตัวนี้ compensate ก็คือ มันจะหยุด คือเครื่องอะ ยังไงอะเวลาเครื่องหยุด ปั๊มหยุดวาล์วปิดใช่ไหมวาล์ว solenoid ปิด ปุ๊บมันจะมีน้ำกาแฟที่เหลืออยู่ในระบบอะที่มันจะลงมา ตามมาอันนี้เอาไว้ปรับว่า สมมติเราลองชงดูแล้วมัน ชงมาแล้วเกินตลอดเราก็มาปรับตรงนี้ ว่าประมาณกี่กรัม นะครับ อันนี้ต้องลองปรับดู คือ compensate ได้ ไปส่วนใหญ่กาแฟแก้วนี้โดส1ปุ่ม1เราเกินมาประมาณ1กรัม แล้วก็มา compensate ประมาณว่ามันค้างในระบบ1กรัม หรือ 1.5 กรัมหรือ2กรัม โดส2อ่ะเยอะหน่อยเพราะมันเป็น double อย่างเงี้ย มันแล้วแต่อุณหภูมิแล้วแต่อะไร compensate ได้ ก็หมดแล้ว อันนี้ก็คือจะไม่ขึ้นอะไรเลย เห็นไหมหน้าจอมันเปลี่ยนไปแล้วนี่อุณหภูมิก็ไม่ขึ้น เวลา